สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมให้ทุกคนมาดูทะเลของจังหวัดพังงานะครับ อยู่ที่ตะกั่วป่านะครับ หาดนี้ชื่อว่าหาดนางทองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเลยนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือหาดนางทองนะครับ หาดทรายสีดำนะครับ มีโขดหินมากมายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูครับ นี่คือโขดหินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย โขดหิน น้ำมันลงนะครับ วันนี้ผมเลยพาทุกคนมา นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไป นี่นะครับ มีตะไคร่ด้วยนะครับ ตะไคร่เต็มเลย มีน้ำทะเลนะครับ นี่น้ำทะเลนะครับ เป็นทะเลนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะครับ ไม่มีฝน ส่วนทรายสีดำนั่นอยู่อีกที่นึงนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เดินไปไกลสักหน่อยนะครับ ผมได้ลงไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ หาดสีดำนี่ครับ ก็มีน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ต้นไม้เอาเปลือกหอยอะไรมาร้อยไว้นี่ครับ ตรงนี้นะครับ นู่นก็เป็นชายหาดนะครับ ชายหาดยาวไปนู่นเลยของจังหวัดพังงานะครับ ทะเลกว้างกว้างขวางมากนะครับ ดูครับ นี่นะครับ เดินไปนู่นเลย ตรงนู้นจะเป็นทางลงนะครับ ส่วนโซนตรงนี้เป็นโซนโรงแรมนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็มีประปรายนะครับ หาดนี้ นี่นะครับ สวยใช้ได้นะครับ มาเก็บวิวอะไรได้สบายครับ นี่พระอาทิตย์ตกนี่น่าจะชมวิวได้นะครับ ที่นี่ ผมนี่ออกจากภูเก็ตมานะครับ เพื่อมาเก็บภาพให้ทุกคนดูเลยนะครับ หาดสีดำเป็นแบบไหน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ก็เลยพาให้ทุกคนมาชมด้วยกันเลยนะครับ ผมได้ลงอีกคลิปนึงแล้วนะครับ หาดสีดำเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนะครับ นู่นนะครับ นู่นเป็นประภาคารนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ โอเคนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวแล้ว ไม่รู้ชอบไม่ชอบยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ พาทุกคนมาชมกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ